สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยนะทุกวันพุธ6โมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring ไมเคิลโทมัสเบิร์นสวัสดีจ้าพี่เบิร์น
นี่ครับผม
สวัสดีจ้า
เหมือนไม่เคยเจอกันนะ
ไม่ค่อยเจอเลยสบายดีนะพี่นะ
เฮ้ยเรื่อยๆครับเรื่อย
ไม่เจอมาตั้งแต่เมื่อกี้อ่ะ
ๆครับ20 นาที
อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนี้เจอไมเคิลเบิร์นต้องมี 2-3 วันอ่ะ
แน่นอน
ก็เตะฟุตบอลด้วยกัน
ใช่
ทีมพ่อลบ
ครับ3 วันเหรอ
เดี๋ยวเมียมึงอ๋อโอเคกินข้าวแล้วประชุมทีม
กินข้าวกินข้าว อืมฮึ
ประชุมแท็กติก
ใช่
ซึ่งช่วงหลังทีม
แนวทางของทีมจะเป็นยังไง
พ่อลบช่วงหลังฟอร์มดีขึ้น
ใช่เรายังไม่แพ้ใครนะ
ก็ ยังไม่แพ้ใครนะ
จาก ไอดอลลีกมาปุ๊บ
ไฟนอลลีกยับเลยอ่ะก็เลย
อืม ต้องปรับ
renovate ทีมใหม่
ไม่ อยากเพราะว่า คนในทีมโค้ชมันก็ไม่อยู่บ้างอยู่บ้างแบบ
ใครเหรอ เอาดิอยู่กับพี่เบิร์นแล้วชวนมารายการนี้นี่ต้องบอกก่อนว่ารายการนี้คอนเซปต์คือเขาจะเอาคอมเมนต์จากทางบ้านมาถามเรา
ครับ
แล้วเราถ้าจำได้เราก็เล่าไปแต่ถ้าจำไม่ได้มึงก็ต้องพยายามเล่าไป
กูจำที่อะไรไม่ได้เลยนะ
เอาฝากช่องทางติดตามของเจ๊ดำไว้ด้านหน้าตรงนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ด้วยแล้วก็ล่าสุดไมเคิลเบิร์นนี่เขาจะมีช่อง
ครับ
YouTube TikTok แฟนเพจนะของตัวเองนะ
ใช่ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเราก็ทำกับ
ฝากติดตามหน่อย
จักรพันธ์พรสายก็ฝากติดตามก็
นี่พี่บอล อดีตปีกทีมชาติไทย
ติดตามในโซเชียลของผมก่อนว่าจะเปิดเมื่อไหร่ก็น่าจะต้นเดือน
ตุลา
หน้าตุลาใช่เลยครับ
ซึ่งกว่าเทปนี้จะ on อ่ะอาจจะเปิดแล้วด้วยเพราะเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะว่าติดตามพี่เบิร์นกับพี่บอลได้ช่องทางไหนนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวกับ
ฝากด้วย
IG ก็ไมเคิลเบิร์น
ไมเคิลเบิร์นก็พิมพ์ภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้เจอเลย
เดี๋ยวก็เจอ โอเคตามนี้อ่ะ
ครับ
มา
อยากถามพี่ไมเคิลว่าภาษาฟุตบอลที่พี่ใช้สมัยเล่นในไทยช่วงแรกๆครับแบบสื่อสารยังไงครับ
เว้ยคุณมาไทยปีแรกปีอะไร
2009
15 ปีที่แล้ว
ครับ
2009โอ้โหตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่เลยนะโอ้โหกำลังได้เลยอ่ะ
ครับ 10 ขวบ12 ขวบ
มึงมาได้เยาวชนไง
ไอ้เหี้ยผมแม่งนับอยู่ในสมองอยู่
ก็มาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น
ครับ
แล้วตอนแรกที่มาเนี่ยภาษาไทยได้บ้างไหม
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ได้แต่ก็คือ
ผมจำได้ผมนั่งอยู่ในแท็กซี่อ่ะจากสนามบินอ่ะจะไปที่พัก
อ่า อ่า
ยี่แท็กซี่แม่งคุยปุ๊บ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 
อ่า
บอกไอ้กูจะไม่เข้าใจ ภาษานี้แน่นอนอ่ะมันเหมือนเป็นเสียงอะไรสักอย่างไม่รู้เลย
เพราะมัน วรรณยุกต์ผันมีสูงมีต่ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่รู้เรื่องเลย ต้องบอกว่าฟุตบอลอ่ะภาษาโลกเลยอยู่แล้วนะ
เป็นภาษาสากล
ใช่ใช่ก็ฉี่ได้เราอยากได้บอลตรงไหนก็ฉี่ได้บอลก็คือบอล man on
Man on ก็คือ
หลังเข้า
หลังเข้า
ก็มีคนมันรู้อยู่เขารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ซ้ายขวา อัน นี้ก็ใช่ใช่
left right ว่าไปอันนี้ง่ายๆ basic
อันนี้ง่ายๆ ผมจะได้พยายามสิ่งที่แบบสำคัญมากเรื่องหลังเข้าโอเคก็ต้อง ไปปรึกษาเพื่อนว่า
อ่าอ่า
จะพูดยังไง
จะสื่อสารยังไงอ่ะแล้วตอนนั้นคุณพูดกับเพื่อนว่าไงถ้าเกิดเฮ้ยถ้าเกิดอยากรู้ว่าหลังเข้าจะต้องบอกไงก็หลังเข้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ อืมใช่ผมก็ถามเพื่อนในทีมอ่ะชื่อมานะนอบเน็ตอ่ะมันเป็นประตูใช่ใช่
ส่งสัญญาณ อ่า มานะนพเนตรอ่าอ่า
เป็นประตูเขาพูดอังกฤษพอได้อยู่เขาจะ
ตอนนั้นคือนครปฐม
ใช่เขาจะช่วยในเรื่องนี้
อ่า อืมอืม
นะครับแต่สุดท้ายฟุตบอลก็จะฉี่ได้อะไรได้
อ่าอ่า โยนยาวอะไรอย่างงี้ไอ้นี่
ห้ามห้าม
ที่พื้น อ่าหรือแบบเฮ้ยใจเย็นๆอะไรไอ้ที่ขาอ่าที่ตัวอะไรอย่างงี้อ่าอ่าอ่าก็คือสื่อสารได้ไม่ยาก
เออ ที่เท้าเออที่เท้า ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง
อืม
เป็นเรื่องปกติก็คนที่ไปประเทศที่ เราสื่อสารไม่ได้ก็นั่นแหละก็มีเพื่อนในทีมที่ช่วยได้ด้วย
อืมอืม อ่าอ่าแล้วเคยเพื่อนในทีมเคยแบบแกล้งสอนเราไหมในสนามว่าเฮ้ยไปพูดอย่างนี้กับคู่ต่อสู้ไปพูดอย่างนี้กับกรรมการมีไหม
มี แม้อาจจะมีบ้างแต่ผมอาจจะจำมันมีนอกสนามมากกว่า
อ่า
เออนอกสนามมากกว่าแบบว่าพูดน่ารักกับผู้หญิงแบบขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมแล้วเขาบอกว่าความหมายคืออะไร
ยังไงยังไงนอกสนามยังไงยังไง ซึ่งเราไม่รู้ความหมาย อ่า
หรือว่าเราแบบนั่นแหละ ผมก็เป็นพูดมั่วเลยก็ เบอร์แม่งเต็ม
อ๋อคือเขาสอนว่าเฮ้ยจะไปคุยกับใครให้เขาดูน่ารักน่าดูขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
เออ เออใช่
ปรากฏว่ามึงได้เบอร์มาเต็มเลยอย่างงี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เราพูดแปลว่าอะไรถูกไหม
เออ ก็รู้แล้วแต่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่าอ่าอ่าแล้ว
อาจจะมีกันแบบว่าเออยกตัวอย่างแบบ
อืม
เนี่ย
อ่า
มันก็บอกว่ามันเป็นอีกความหมาย
อ๋อคือเขาบอกเราว่ารวยไอ้คำหยาบเนี่ยคำเนี้ยคอควายเนี่ย
หนึ่ง เออ ใช่ ครับ
อ่าแต่เขาสอนเราว่าเป็นอีกความหมายหนึ่ง
เออก็พูดได้ถึงคำการได้เลยไม่เป็นปัญหา บอกเฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย
อ๋อคือ
ไม่เหมือนเราพูดว่าเฮ้ยจาน
อ่าแต่จริงเปล่ามันคือเฮ้ยรวย
เออมันเป็น feel นั้น เฮ้ย รวยเออ
เออ โดนไหม
เหลือขี้ไหม
อ๋อคือเขาสอนให้เราไปด่ากรรมการแต่เราไม่รู้
ใช่แต่เมื่อก่อนกรรมการจะรู้เนี่ยภาษาอังกฤษบราซิลช่วงหลังๆมันรู้บราซิลด้วยเพราะคนบราซิลมันเนี่ยเยอะ
อืม บราซิลมันเยอะใช่ใช่
บราซิลมันจะชอบด่า
ชอบสบถอ่ะอย่างของภาษาอังกฤษมันมีอยู่ไม่กี่คำก็
อืม
fuck off เนี่ยที่
เออ
F word อะที่เราได้
อืมฟักดักเลย
อ่า <laughs> fuck เคอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออก็ประมาณนี้เออแล้วมาอยู่ไทยช่วงแรกปัญหาของการเล่นฟุตบอลในไทยอ่ะเออนี่ถามต่อให้เบิร์นกับที่อังกฤษที่คุณมา
ครับ ครับ
ปัญหาที่มันต่างกันที่สุดคือแบบมันในไทยเป็นอย่างนี้วะคืออะไรสนามเพื่อนร่วมทีมคู่ต่อสู้กรรมการหรือ
อากาศ
อากาศอ๋อโอเค
อากาศ แล้วก็ความดุดัน
ในไทยดุดันเหรอ
ไม่ มันไม่มี
อ๋อ
มันไม่เหมือน
มันเบา
ใช่มันเบามากในเรื่องของแบบทีมเพื่อนในทีมด้วยถ้าเขาเสียบอลอ่ะ
อืมเอาไปถึงตอนซ้อมด้วย
ถ้าเสียบอลผมด่า
อืม อ่า
ด่าไม่ใช่ด่ามั่วซั่วด่าเพื่อที่จะให้แบบกระตุ้นนิดนึงไอ้เหี้ยแม่ง
อ่า กระตุ้นกระตุ้น อืม
หน่อยใจ
เอาเหรอ
ใช่
น้อยใจแล้วก็งอน
เยอะงอนเลยไม่คุย
แล้ว แล้วทำไงอ่ะ
ผมก็คุยกับโค้ชด้วยมีแบบถ้าโค้ชพูดถ้าผมไม่เห็นด้วยก็ผมจะพูดตาม
อ๋อก็ต้องอธิบาย อืม ก็ต้องสื่อสารอ่า
ก็น้อยใจ
อ๋อเป็นงอนกันอีก
งอนอีก
เออคนไทยขี้งอนนะ <laughs> คนไทยขี้น้อยใจ
เฮ้ยผมใช้เวลานานมากที่จะปรับตัวให้ได้เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของผมอยู่แล้ว
ก็จะเข้าใจได้ใช่ไหม อ่าใช่ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยนะ
โอ้แน่นอนถ้าเห็นเนี่ยทุกวันนี้ก็เฮ้ยมันเป็นฟุตบอลอ่ะมันเป็นนิสัยของเราเข้าใจไหม
อืม ทุกวันเนี้ย ไอ้เนี่ยลงไปเตะบอลนะบอลกระชับมิตร7 คนเนี่ย มันจะเข้ามาปึ้งปึ้งแต่คือเล่นบอลนะ
ครับ
แต่ว่าคนไทยอ่ะเขาจะรู้สึกเฮ้ยทำไมต้องปั๊มแรงขนาดนี้ทำไมต้องอะไรขนาดนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเขานะ
อืม ใช่มันเป็นติดนี่มันติดมันใช่ใช่ใช่ไอ้ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ซึ่งมันไม่ได้เล่นไม่ได้ทำร้ายคู่ต่อสู้ไง มันเป็นแค่มันเป็น attitude เราเป็นนิสัยเราเออซึ่งของไทยเราบางทีซ้อมก็หย่อแยะบางทีเบานะ
ใช่ใช่มันติดนิสัยมันติดนิสัยแล้วครับ เบานั่นแหละ ใช่ครับมัน
แล้วมันก็จะติดตัวลงไป
ถ้าเปิด YouTube ตอนนี้มันมีทั่วโลกแล้วเปิด YouTube ของ
อ่า
แต่ละสโมสรอะให้มันดูลิงเวลาเราเล่นลิงปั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 งเฮียสไลด์บ้างแล้วแหละเฮียที่นี่
อ่า เออใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
บ้างแกงเพื่อนบ้าง
อ่า อ่าอ่า
แล้วสุดท้ายคุณภาพมันไม่มี
เออเดี๋ยวเป็นไรไหมเนี่ย
เฮียเจ็บ
เอาออกไม่ใช่
โอ้ยกูบอกแล้วกูอินจัดเลยอะ
เอออ่าโอเคโอเค
ขอเสื้อแข่งไทยลีกในดวงใจหน่อยครับ
เสื้อแข่งไทยลีกในดวงใจเหรอ ถ้าของเจ๊ถ้าในสายคนเล่นเสื้อบอลเนี่ย
เขาไม่ถามเขาถามแค่รับเชิญไม่ใช่เหรอ
กูด้วย กูขอพูดด้วย ก็ถ้าเสื้อแข่งจริงเสื้อบอลไทยต้องบอกแฟนๆก่อนว่าเสื้อบอลไทยเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่
ครับ
unique มากนะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากแล้วก็แต่ก่อนนะยุคที่เผลอๆยุคที่พี่เบิร์นเล่นน่ะหายากมากนะหาในนี้คือนักเตะมีแฟนบอลพันธุ์แท้มีแต่จะไปขายเหมือนทุกวันเนี้ย
ครับ
แทบไม่มีนะหาซื้อยาก
หายาก
หาซื้อยาก
เนี่ยรีซอร์มีเสื้อแขนยาวของผมที่ชลบุรีอ่ะ
อ๋อเบอร์11ป่ะ
ใช่
อ่า
อันนี้แรสุดเพราะว่าเขาไม่ผลิต
match worn นี่ ก็คือสลับกัน
เขาไม่ผลิตเขาไม่ผลิตแขนยาวไม่ขาย
เขาไม่ทำขายใช่เขาทำให้เฉพาะนักฟุตบอล
เขามีแค่สองคนที่ใส่ด้วยมีผมกับบาสอาทิตย์สุภพิษ
อาทิสุภพิษ
ใช่เอซอมีที่บ้าน
โอ้โหซึ่งแลกกับเขาไว้ตอนนั้น
ที่ถ้าออกมา ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณก็มีเสื้อเขาดิ
นี่แต่ผมไปทำ charity เลยประมูลให้ไปทำบุญ
อ๋อ ก็ประมูลไปแล้ว
ใช่ได้2 บาท
เออเออ
<laughs> กูเล่นซะ เพื่อนรัก
<laughs> ทีนี้อ่ะถามพี่เบิร์นก่อนว่าคุณอยู่นครปฐม
ครับ ครับ
อะไรต่อชลบุรี
ครับ
บีจี
ครับ
ชัยนาท
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็หัวหิน
ครับผมไม่พูดถึง
ประมาณนี้ป่ะ ไม่นับนะ
ไม่นับ
แค่สี่ทีมเนี่ย
ใช่
หลักๆ
ครับ
ใช่ไหม
BG เพราะว่าตอนนั้นเป็น Umbro
บีจีตอนเป็นไนกี้ป่ะอ๋ออัมโบร
แบบคลาสสิกมาก
อืม
คลาสสิก
ขาวเขียวนะยุคก่อนนะอ่า
ใช่แต่ถ้าบอกว่าในเรื่องของความรู้สึกก็คือ นครปฐมเพราะมันเป็นทีมแรก
อืมอ๋อ
ของผมที่ทำให้ผมมีชื่อ
ที่แบบคนรู้จักไมเคิลเบิร์น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะ
นครปฐมตอนนั้นสีอะไรสีเหลืองไหม
สีเหลือง
อ่า
แล้วก็ผมมีเสื้อ match worn ที่มีคนประมูลมา100,000
โอ้
100,000นะ
เยอะนะเออนั่นคือนครปฐม
ใช่ ผมว่าคนขายขอแบ่งด้วยดิ
<laughs> ขอสัก10%ก็ยังดีวะเออสัก 10,000
ไม่ก็ทำให้เราแบบนครปฐมอะถ้าไปเข้า สนามนครปฐมมีแต่สีเหลือง
อืม อ่าอ่า
เอ็มเบิร์น11อะเต็มไปหมดเลย
อ่าก็คือตอนนั้นเขามีขายที่สนามเขาทุกวันนี้ถ้าคุณไปนครปฐมนี่คนยังจำคุณได้อยู่นะคนยังรักคุณเหมือนเดิมนะ
ใช่ โออยู่แล้ว ใช่
เออเพราะเขา
เนี่ยล่าสุดผมไปทานไป
มาสร้างชื่อเลยนะ
ถ่ายรายการกับ The Snack อ่ะ
อ่าคาจิโน่
ผมก็ อ่านประกาศว่าจะไปสนาม
อืม
นี่ตามมีคนไปเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยยังเป็นตำนานอยู่นะเพราะว่าทีมแรกที่คุณสร้างชื่อเลยนะ
ครับ ครับ
นครปฐมยูไนเต็ดนะซึ่งไม่ใช่ทีมยุคปัจจุบันไม่ใช่ทีมเดียวกับปัจจุบันถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ผมก็ยังมี ก็มีมันมีคนที่ยังอยู่นะที่พวกบริหาร
อ่าอ่าอา อ๋อโอเคโอเค
ยังอยู่ใช่ใช่
แต่เขาก็เปลี่ยน
ผมยังมีแบบ
รูปแบบไปเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนอะไรไปอะไรอย่างงี้
ครับแค่นั้นนะใช่แค่นั้นนะครับแต่ผมยังมีอะไรที่ติดใจอยู่ที่นั่น
อืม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  เออเอออะไรอะติดใจอะไรอยู่ที่นั่น
โรงแรมอะไรสักอย่าง <laughs> ได้คนเล่น ไม่ก็ไม่ถึงแฟนคลับอะมันทำให้ เรามีความรู้สึกที่ดีมากๆมันเป็น
อ่าแฟนบอลเขาน่ารักนะ
ใช่
คือต้องบอกงี้แฟนบอลต่างจังหวัดเนี่ยทีมประจำจังหวัดอ่ะโอ้โหเขารักทีมเขามากนะเออชัยนาทด้วยชลบุรีอะไรเงี้ย
ครับ ชัยนาทด้วยนั่นแหละชัยนาท เหมือนกันใช่ first impression
อ่าอ่า
ในการเล่นไทยลีกอะ
เออเออเออ
ดี
เออเพราะว่าเนี่ยอย่างเสื้อพี่เบิร์นล่าสุดที่จัดงานเสื้อบอลมีพี่เอกบอลไทยก็เอามาขายเป็นเสื้อชัยนาทคุณใส่เบอร์23ป่ะตอนนั้น
ครับ ใช่ครับ
เอ็มเบิร์นเบอร์23แล้วอาจารย์กุ๊กไปถามราคาอาจารย์กุ๊กอะถามราคาพอพี่บอกราคามา
ครับ ที่มันส่งแกล้งกูเลยไงเลย
เดี๋ยวนะโอ้ยแพงไม่เอา
ที่บอกว่าจะไปหวังหน้าห้องน้ำ
เออแล้วถ้าถามเจ๊อะเสื้อบอลยุคเก่าที่คลาสสิกคลาสสิกมันจะเป็นยุคที่ยังเป็นโอ้โหแต่เก่ามากนะ
ครับ
Queen's Cup ยุคก่อนอะมันจะเป็นทีมพวกตำรวจพวกทหารอากาศทหารบกธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยเนี่ยไล่ไปเลยแล้วยุคนั้นอ่ะเสื้อบอลมันก็จะเป็นแบรนด์ไทย
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ก็จะเป็นพวกแกรนด์สปอร์ตพวกแบบ FBT
FPT ก็ FPT ผมก็ชอบ
ชลบุรีไง
ชลบุรีเนี่ยชอบเลย FPT อ่ะดี
อ่าใช่ไหม เออ FBT แล้วก็มี
ดีมาก
Adidas ปะปลายเล็กๆน้อยๆ
ปากมีเมืองทองบ้างอะไรเออ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นซึ่งเสื้อบอลไทยยุคปัจจุบันเนี้ยก็บางทีมก็ผลิตเอง
อืมอืมอืม ครับ
อย่างบุรีรัมย์อ่ะผลิตเองก็ราคาเข้าถึงได้ตัว600-700
ครับ
บาท
ครับครับ
เนาะเพราะแต่ก่อนมัน
ตอนนี้ต้องมองถึงแฟนคลับอ่ะ
ใช่
เขาจะมีพลังซื้อแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
เสื้อที่แบบ2,000 3,000 แบบไนกี้อ่ะมันไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวพี่เบิร์น คือเอาง่ายๆนะแฟนบอลไทยเนี่ยบางทีพูดตรงๆอ่ะเบี้ยน้อยหอยน้อยเศรษฐกิจก็ไม่ดี
ต้อง ครับ ครับ ครับ
จะไปซื้อเสื้อบอลตัวหนึ่ง2,000กว่าบาทเนี่ยโอ้โหบางทีบางคนเงินเดือน1
ครับ
ใน 4ของเงินเดือนนะเออเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเหมือนเมื่อก่อนผมมีก็มีเสื้อแต่ละเกมสองตัวผมแจกให้แฟนคลับหนึ่งตัวอยู่ตลอด
อ่าใครที่มาเชียร์คุณก็คือโยนเลย
ตลอดเลย โยน โยนเลยทุกเกม
อ่า
เพราะเขาเสีย
ค่าตั๋วค่าเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเออเออ
ค่าตัวมาดูเรา เนี่ยเราเอาแค่เสื้อกี่บาท
อืมอืม
เขาทำให้มีความสุขมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วเขายิ่งแบบรู้สึกดีกับสโมสรกับเราด้วยเนาะเออแล้วอย่างยุคนั้นน่ะพี่เบิร์นมันมีข่าวอยู่ว่าอย่างทีมเล็กๆในอังกฤษถ้าคุณจะแลกเสื้อใครเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินค่าเสื้อเองมันมีอย่างนี้ไหม
ๆใช่ นั่นแหละครับ ครับ ครับ มีครับ
มันไม่เอางี้มันไม่เหมือนทีมใหญ่ๆนะที่เขาจะมีโควต้าถูกป่ะ
ไม่สุดท้ายก็ ต้องเสีย
เอาเหรอ
ใช่อาจจะมีเกมละ3ตัว
อืม
3ตัวนะ
ก็คือครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยสลับใส่เผื่อมันเปียก
ครับ สลับใส่แต่ถ้ามันแจกก็ต้องเสีย
เอาเหรอ
ใช่อาจจะเรื่องของแต่ผมบอกส่วนตัวผมไม่เคยเสียเพราะว่าผมบอกก่อน
อ่าของคุณดีกว่า อืม อืมอ๋อในสัญญาระบุเลย
ในสัญญาผมบอกก่อน ระบุอย่างน้อยเกมละตัวแต่อีกตัวหนึ่งอาจจะเสียแต่ผมไม่เคย
อืม อ่าอ่าอ่าก็คือชักดาบเขา
โอ้โหขายเสื้อเยอะสุดในทีมอะจะไปเอาตัดผมได้ไง
อ่าอ่า เออเข้าใจ
ผมเนี่ยไปชลบุรีเลกสอง
อืมอืม
เลกสองนะแต่ยังขายเสื้อเยอะกว่าคนอื่นอ่ะ
อ่า อ่าอ่าแต่ยุคนั้นเขาพีคจริงนะกับชลบุรียิงครึ่งสนามนี่เป็นว่าเล่นนะ
โอ้ก็เรื่องปกติอยู่แล้ว
คุณแฮตทริกด้วยนะ แฮต
ผมก็เห็นทุกอาทิตย์
เออ ยังจำได้นะเกมคุณยิงเทโรป่ะ
ครับ
ที่แฮตทริกอ่ะ
ใช่
แล้วมึงดีใจสไลด์เข่าด้วยสนามบอลไทยมึงสไลด์เข่าด้วย
ยังไงก็ยังเจ็บอยู่ยังไม่หายเลย
อย่าไปเด็กเยาวชนในไทยอย่าไปหาทำนะลูกนะสนามบ้านเราไม่เหมือนอังกฤษนะสไลด์ไปเข่าเข่าแหกหมดนะ
มาแต่ เทพสดินอ่ะดี
อืม
ถ้าสนามอื่นไม่ทำหรอก
เออเออใช่ไหมอ๋อเช็คแล้ว
วันนั้นมันแชะวันนั้นมันแชะด้วยมันฝนตก
อ่าเช็คแล้วว่าได้อยู่เออเออโอเคก็ทุกวันนี้ยังหาซื้อได้นะเสื้อพี่เบิร์น สี่ทีมที่บอกเนี่ย
ก็ ราคาแรงเนาะ
ยังขายก็อยู่ในตลาดเสื้อบอล
มันมีแรงมันราคามันแรงนิดนึง
อืมเพราะมันหายากสมัยก่อนต้องยอมรับมันหายากอืมอืม
ใช่
คำถามต่อไปครับอยากให้เล่าถึงความประทับใจหรือเพลงที่ชอบของวง Oasis หน่อยครับ
Oasis เหรอ
เชิญ
อุ้ย Oasis ผม
เฮ้ยล่าสุด
ทุกเพลง
เอ๊ะเหมือนเคยเห็นเบิร์นร้องที่ไหนนะโอเอซิสเนี่ยวันนั้นมันเหมือนเห็นใกล้มากเลยอ่ะ
โอ้ในโซฟา
เออ
ที่บ้านยูนั่นแหละ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
จะเอาให้ได้เลยเนี่ย Oasis จริงๆแล้วเป็น Oasis เป็นแบนด์ที่ผมชอบที่สุด
อืม อืม
ในโลก
โอ้โหเพราะว่าคุณเป็นแฟนแมนซิตี้แล้วโอเอซิสเนี่ย
เลย ใช่ บ้านเดียวกันด้วย
เขาก็อยู่ที่เดียวกันด้วย
ใช่แมนเชสเตอร์ด้วยแล้วก็ต้องบอกแต่ละเพลงอ่ะมันอยู่ในชีวิตเราตอนเรากำลังโตด้วยมันแบบ
อืม อ่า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 มันอยู่ในช่วงชีวิต
ใช่มัน
โตมาด้วยกันอ่ะ
ใช่มัน feel ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงแต่ละเพลง
อืม อืมอืม
ขนลุก
อ่า
เพราะปวดขี้
อ่าไปไม่ต้องนานไหม คืออย่างฮิตฮิตสุดๆก็คือ Don't Look Back in Anger
Don't Look Back ว่าก็มีฮิตที่สุดมี Wonderwall มี
อันนี้ทั้งโลก เอา Wonderwall
Live
Stand by Me ป่ะ
Live Stand By Me แต่มันมี
อ่า
Live ไอเพลงหนึ่ง Live Forever
อ่าอ่าอ่า
นี่เพลงที่ผมชอบ
อืม
มากๆ
อืมอืม
เขาจะมีเพลงแบบลึกๆที่มันมีความหมายแต่ Live Forever เป็นเพลงที่เอ้ยทำให้ผมแบบทุกครั้ง
อืม
คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัว
อ๋ออ่าเวลามาอยู่ไทยนะจะฟังเพลงนี้
ใช่ใช่ใช่ Live Forever
อ่า
เป็นเพลงเนี่ยนะ Live Forever ครับ
อืมก็เลือก Live Forever ส่วนของเจ๊เนี่ยถ้าเล่นแต่ก่อนเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ย
ครับ
เพลงที่ถูกขอบ่อยสุดจะมี2เพลงก็คือ Don't Look Back in Anger กับ Wonderwall
Don't Look Back in Anger ครับ ผมอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ Don't Look Back in Anger No Gallagher เป็นคนร้องเพลงแต่ผมชอบเสียงเลี้ยวมากกว่า
อ่า อ๋อโอเคโอเคนั่นเป็นความชอบ
ครับ ใช่ใช่
เออแต่สมัยเจ๊แม่งต้องเล่นเพลงเนี้ยทุกวันเนี้ยถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีกับเพื่อนหรือว่า
เฮ้ยถ้า ให้ Oasis แบบสบายเลยผมร้องเพลงแบบเหมือนเลียมกาลเกอร์เลยเพราะว่าสำเนียงมันเหมือนกัน
มันก็ ได้เลยฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
เขา เป็นคนศรีสะเกษเหมือนผมอะ
อ๋อ แมนเชสเตอร์
อ๋อ
แมนเชสเตอร์ซันตัว เฮ้ยคุณนี่จำได้วันนั้นร้องที่ไหนเนี่ยสำเนียงดีดีมากเลยสำเนียงดี
อย่าให้พูดไหม
เอาตายกันหมดแล้วเอาไง
ไอ้ไปก็ไปทั้งทีมไหมเนี่ยชิบหายแล้ว
คลองเตยอ่ะชุมชนแออัด
ไอ้ของเตยเป็นไงบ้าง
เออนั่นแหละโอซิสก็ล่าสุดเขากลับมา reunion นะนี่คุณจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนี่ใช่ไหม
โอ้อยากไปแต่โอ้โห
เออ
หาปัดนี่ยากจริงๆครับ
เออก็รู้สึกจะต้นปีหน้าใช่ไหม อ่า
มี เนี่ยเดือนหน้าเขาจะมีประกาศ World Tour ที่อเมริกาก่อน
World Tour เหรอ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวถ้านั่นต้องมีเอเชีย
เดี๋ยวมีเอเชียก็
ถ้าเอเชียผมไป
ต้องไปนะ วงโปรดคุณนะ
ชัวร์
เออแต่เขามีออกอัตรามาแล้วว่าวงจะแตกก่อน reunion หรือเปล่าหรือว่าแม่งจะสาวกันบนเวทีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะ
โอ้ย ก็โตแล้วมันโตแล้ว
มันแก่แล้วอะมันคงไม่หรอก แต่ก็ไม่แน่นะมันเพี้ยนๆนะพี่น้องพวกเนี้ย
เงินก็เยอะ
<laughs> สำคัญแหละเงิน
เป็นร้อยร้อยล้านนะชิบหาย
เงินนี่แหละมันหล่อหลอมให้พี่น้องกลับมารักกันได้เออ
เนี่ยโนกันแล้วก็เพิ่งมีประเด็นแบบเลิกกับเมีย
อ๋อจ่ายค่าเลี้ยงดูเออหารไปครึ่งหนึ่งเออจริงว่ะเออเพราะเมืองนอกเขาอย่างนี้นะ
โดนหาไปครึ่งหนึ่งด้วย
อ่ะมา
ขอลูกยิงที่ยังอยู่ในความทรงจำหน่อยครับ
ลูกยิงที่ยังอยู่ในความทรงจำอ่ะ
ลูกที่ยิงไอดอลลีกให้ทีมพาวเวอร์ลบ
โอ้โห เออมึงนี่แน่นอนจริง
เฮ้ย
มันไม่ใช่ฝรั่งมันคนไทย
ไม่รู้ว่าผมเรียนรู้จากใคร
เอางี้เอาในไทยลีกพี่เบิร์น
ครับผม
จำได้ไหมยิงไปกี่ลูก
โอ้โหไม่ได้เลย
เออ
ไม่ได้
ทะลุ100ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเพราะผมไม่ใช่กองหน้า
เป็นคุณเป็นกองกลางตัวฟรีกองกลางตัวลุกแล้วงี้มีเอางี้ไล่แต่ละทีมเลยกับนครปฐมคุณประทับใจลูกไหนสุดแต่ไอเนี่ยมันโรคจิตนะมันยิงครึ่งสนามเกือบทุกทีมที่มันอยู่เลยนะ
ไม่ใช่กองหน้า ครับ ลูก หลาย ใช่
อืม
ลูกยิง TOT
อืม
ฟรีคิก40หลา
40หลา
ยิงปุ้ม
หลังเท้าเลยว่าหรือปั่น
หลังเท้าไม่หลังเท้าตุ้มสามเหลี่ยม
โอ้โหอันนี้อยู่กับนครปฐมนะ
ครับ
โอเคแล้วกาชลบุรีอ่ะ
ชลบุรี
อืม
มันก็มีหลายลูกที่มันสวยงามแต่
เยอะนะชลบุรีเออ
ครึ่งสนามนะเป็น
เทโรนะ
มีคนทำน้อย
อ่าใช่ใช่เพราะบอลบ้านเราไม่ค่อยยิงขึ้นสนามหรอกมันถ้าไม่บ้าจริงอ่ะเพราะยิงแล้วโดนด่า
แล้วก็ ประเด็นก็คือผมบอกก่อน
อืม
ด้วยว่า
แต่
โดนผมชิปแน่
เอาเหรอ อ๋อคือประกาศไว้ก่อนแล้ว
เพราะผมเป็นคนที่ดู
อ๋อเรียนรู้คู่ต่อสู้ผู้รักษาประตู้ยืนตรงไหนยังไง
เรียนรู ใช่ทำการบ้าน
อ่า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 
ไพศาลเนี่ยผม ยังมีการแซวเล่นอยู่ว่าเอ้ย
อ่า
จำได้นี่
อ่า
ผมบอกก่อนนะเพราะมันเป็นคนที่ยืนตำแหน่งศูนย์
ใครตอนนั้น
เกสซี่แบบไพศาลนะไพศาลนะ
อ่าพิสารดอกไม้แก้วอ่า
ใช่ นี่ตอนนี้อยู่ BG
อ่าใช่ใช่
ใช่ยังเล่นอยู่ นะเขาเป็นคนที่แบบยืนตำแหน่ง
อ๋อ
aggressive นิดนึง
คือเดินสูง
ใช่ใช่
อ่าก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวโดนแน่ แล้วโดนจริง
บอกก่อนบอกเพื่อนก่อน
อ๋อโอเค นี่คือลูกนี้
ใช่
แล้วพอย้ายมา BG
ลูกแรกที่ยิงให้ BG เพราะว่าเนี่ยโดน
อืม
ก็เปลี่ยนผมเซ็นปุ๊บอีก2 วันอ่ะเจอ
เปลี่ยนโค้ช
TOT ไม่ได้เปลี่ยนโค้ชเจอ
อ๋ออ่า
TOT เป็นการเปิดตัวผมเล่นครึ่งหลังไม่โดนบอลเนี่ยผมอยู่ในสนามประมาณ15 วิ
ไม่โดนบอลเลยคือเพิ่งลงเลย
ไม่โดนบอล อาจารย์เปิดปุ๊บยิงเลยจังหวะแรกเลยเนี่ย
เข้าเลย first touch เลย
15 วิเพิ่งย้ายทีมมา
เออ
10 กว่าล้านอ่ะ
โหโคตรโหดเลย ลูกแรก
แล้วก็จะมีท่าดีใจเหมือนจุดไปเล่นแค่ไหนนะ
อ่า อ่าโอ้คุณทำมาก่อนนี่
ใช่
อ๋อที่เขาบอก
ก็จูนเรียนรู้กับกู
เขาบอกเบลิโกนี่คือเบิร์นโกมาก่อน
เปิดโกนั่นแหละ
อ๋อ
จูนไปเล่นก็มันดู YouTube
อ๋อ
จูนไปเล่นก็มันชอบดู YouTube กู
อ๋อมันเลียนแบบเรา
ใช่นั่นแหละ
อ่า
ปัง
อันนี้อีกหนึ่งทีมที่เขาโด่งดังมากแล้วเขาฟอร์มดีมากคือชัยนาทฮอนบิล
ครับ
เออชัยนาทนี่คุณยิงสวยหลายลูกนะ
มันมีลูกหนึ่งที่
เยอะมากเลยอ่ะ
มีลูกหนึ่งเมืองทองอ่ะ
อ่า
ฟรีคิก
อ่า
สายก้อยสามเหลี่ยม
อืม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 
เลยลูกนั้นน่ะลูกนั้นเพราะลูกนี้มันยิงยาก
ส่วนใหญ่เป็นลูกที่แบบฟรีคิกลูกยิงไกลอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ ครับ
แต่ส่วนของบีจีเนี่ยเป็นลูกประเดิม
ครับ
ลูกแรก
ใช่ใช่
ที่เปิดตัวนี่
เพราะว่ามีหลายลูกที่ยิงสวยงามแต่ผมเพิ่งเซ็นอ่ะเฮียอยู่ในสนาม15
เออ
วิ
ใช่ใช่แล้วเพิ่งลงเปิดตัวเลยนัดแรก
ใช่ ปุ๊บแต่ก็เป็น tap in แต่
แต่มันก็คือสำคัญนะสำคัญต่อเราอ่ะ
สำคัญ ใช่ถูกต้อง
เออเออเออถ้าของเจ๊จริงๆประตูใน ฟุตบอลมันเยอะมากมันเยอะมากแต่ว่าที่จะจำได้มากๆเลยก็คือลูกยิงของตัวเองที่จะยิงเยอะมากในปีที่ผ่านมาก็จะยิงไกลจะกระดกจะมงครับคือมันครบเครื่อง
ครับ ครับ อือฮึ
ครบเครื่องแต่ว่าช่วงหลังมีอาการเจ็บขาหนีบ
อ๋อ
ก็เลยแบบอาจจะฟอร์ม drop ลงมาหน่อยความเร็วหายไป
เพราะว่า รู้ว่ามันเจ็บเพราะอะไร
อืมอืม
เนี่ยที่เดียวกับที่ผมร้องเพลงนั่นแหละ
เออมึงจะให้ตายหมู่ให้ได้
<laughs> ตายก็ตายทั้งคู่
กลัวทั้งคู่เราไม่ได้กลัวมีคนอื่นมาด้วย
<laughs> นะ
ยุคก่อนนั้นจะเป็นพวกพี่ตุ๊กปิยพงษ์ลูกไขว้
อ๋อ เออมันมีลูกที่เป็นโค้ชอะดูสิตอะ
ดุสิต ดุสิตเฉลิมแสน
เฮียแม่งยิงฟรีคิกอะเท้าซ้ายเจอใครไม่รู้
แล้วก็
มันออกริมเส้นหน่อยนิดนึงอะ
อันนั้นธวัชชัยเปล่าเท้าขวาเปล่าดุสิตเคลียร์
ไม่ว่า ไม่ใช่อยู่ซ้ายแล้วก็ยิง
เอาแล้วดุสิตก็ยิงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 โอ้โห
เออแล้วก็ลูกของพี่วังไงยิงเกาหลีใต้ที่เหลือไทยเหลือ9คนดุสิตเคลียร์พี่วังยิงเสียบสามเหลี่ยมว่าชนะเกาหลีใต้ในเอเชียนเกมตอนนั้น
โหดมาก เออ
ของพี่ซิโก้ก็ลูกม
ครับ
งใส่พม่าในซีเกมมงย้อนหลังเนี่ยเข้าไปได้ไงไม่รู้งงที่เบ่งเลยเออชอบลูกพี่แบนยิงเวียดนามพี่แบนตะวันศรีปาน
ครับครับ
ล็อกแล้วยิงแบบเต็มข้อเลยมันแล้วเขาเจ็บเข่าจากเกมนั้นโดนยันที่หัวเข่าเออพี่แบน
อืมอืม บางทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบรูที่สวยงามมากแต่ที่มันแบบ
ใช่ใช่แต่มัน feeling เราไง
ที่มันมี feeling ของเราอ่ะ
จริงจริงจริงถ้าของยุคหลังๆก็จะมีพวกโกอุ้มธีรทร
ครับ
ที่ยิงหรือแม้แต่พี่มุ้ยอะไรเงี้ยพี่มุ้ยก็ยิงออสเตรเลียครับบอลโลก
ครับครับครับ ครับครับ
ก็สวย
อือฮึ
เจชนาทิพย์เนี่ยก็ยิงประตูสวยๆเยอะ
ครับ อืมอืมอืม
สารัตล่าสุดยิงจีนนั่นก็สวยนั่นก็สวยนั่นก็สวย
โอ้นี่สวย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 
เออก็หลายหลายหลายลูกอยู่ที่สวยส่วนของถ้าของไทยลีกก็ดูเขามาตั้งแต่สมัยเขามาเล่นใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าเออฝรั่งคนนี้มันเก่งมาก
ครับ เฮ้ยพูดไปอย่างนั้น
เออกูพูดเล่น
<laughs>
เออแต่ว่าเขาล่าสุดยังถามเลยพี่เบิร์นตกลงมึงเล่นตำแหน่งอะไรวะตกลงคุณเล่นตำแหน่งอะไรวะเออสมมติถ้าจะถามคุณว่ากองหลังกองกลางกองหน้าคุณเป็นตำแหน่งอะไร
ฟรี
เนี่ยไม่ตอบเงี้ยจนถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้มาเล่นตำแหน่งอะไร
กูก็ไม่รู้ <laughs> ไม่จริงๆแล้วผมเล่นได้ กลาง
อืม
ผมยอมรับถ้าเล่นกลางผมต้องมีคนที่
ต้องมีคู่หู
คู่
คอยแบบ
แบบ
เล่นเกมรับให้
ใช่เล่นเกมรับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคนจะบอกว่าโอเค วิธีการเล่นอ่ะ
อืม
ของผมก็เป็นเกมรุกใส่เกมรุกเกมรุกแต่เมื่อไหร่ที่ต้อง
ใช่ใช่ใช่
เล่นเกมรับผมก็เล่นได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่วิ่งหรอกมีคนบอกว่าไม่วิ่งไม่วิ่ง
มันเป็นตำ อืม อืม
แต่ถ้าดูเนี่ยตอนผมอยู่ชัยนาทอ่ะ
อืม
ก็มีประเด็นนะครับไอ้ไมเคิลเบิร์นไม่วิ่งไม่วิ่งแต่ไปจับ
อืม
GPS อ่ะผมวิ่งเกือบเยอะสุดในทีมแต่ก็ใช้สมองเล่นมันไม่ใช่ว่าวิ่งมั่ว
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ทั่วสนาม
อันนี้สำคัญนะเพราะว่าจริงบางทีวิ่งเยอะไม่ได้แปลว่าคุณทำประโยชน์นะ
สำคัญ ใช่
มันวิ่งไปมั่วไปทับตำแหน่งชาวบ้านเขาอีกนะ
ให้ผมวิ่งไล่บอลดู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 แล้วเมื่อไหร่ที่ผมได้บอลปุ๊บ
หมดแรงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ขาล้าแล้ว
ทำในสิ่งที่ผมเก่งไม่ได้เลย
จริงๆเรื่องนี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยดุเวย์นรูนี่นะบอกรูนี่บอกเฮ้ยช่วงแรกๆอ่ะโอ้โหมึงวิ่งไปทั่วเลย
ใช่
แล้วพอมึงได้บอลมึงก็ขามันก็ไม่มีแรงยิงไม่มีอะไรแล้วอยู่ไกลจากพื้นที่อันตรายด้วยเพราะนั้น
มันได้อยู่แล้ว ครับ ครับ
มึงไม่ได้วิ่งเยอะมาก
เมื่อก่อนผมเป็นแบบนี้เป๊ะเลย
อืม
วิ่งไล่บอลดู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 ได้บอลแล้วเฮียอยู่หน้าประตูเฮียแม่งยิงออกเพราะว่าข้าแม่งไม่ไปแล้ว
อืม ขาไม่เปี้ยแล้วเออเออเออก็อ่ะ
<laughs> ใช่ ก็ต้องดูว่าเนี่ยแต่ละคนอ่ะเล่นยังไง
สไตล์การเล่นนะ
ใช่
แตกต่างกันไปก็ใครที่จำลูกยิงไหนของไมเคิลเบิร์นลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย
ครับ
แล้วก็ลูกยิงในไทยลีกที่ประทับใจก็คอมเมนต์มาบอกได้
ก็ไอดอลลีกด้วยผมไอดอลลีกมันสวยนะ
ไอดอลลีกก็นับนะไอดอลลีกก็สวยหลายลูกนะที่คุณ ยิงเข้ามุมไปก็สวยอยู่ เออแต่เดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ไอดอลลีก
ยังไม่ ทำให้ทุกคนรู้ว่าผมยังไม่หมด
ให้เขารู้
แต่กูรู้สึกว่าผมหมดวะ
จริงๆคุณเลย ยิงคุณเล่นได้จะทีสองหรือแม้แต่ทีหนึ่งทีมแบบครึ่งล่างคุณยังเล่นได้เลย
เนี่ย เออ เฮ้ยมันทำให้มันถามกูยังว่ากูอยากเล่นไหม
เขาอยากเตะบอลกับพวกกูเงี้ยติงตองเงี้ยเหรอกูชอบเงี้ยเหรอ
เออนั่นแหละ ติงตองแม่งสนุกเลย ไอ้เหี้ยมันมีประชุมตลอดเนี่ยมันสนุก
ตามนี้วันนี้สนุกสนานไงจะได้ไหมเล่าสักนิดได้สนุกไหม
เออ
มันค่อยๆแบบรีมายนะเรื่องในอดีตนะ
ครับดีดีผมชอบ
เออ
เรื่องนี้ยาวเลยเนี่ย
เออเออไว้เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกนะ
4-5 ชั่วโมง
อ่ะฮะ
4-5 ชั่วโมงได้เลยคงอยากดูบ้างอะ
ถามด้วยมันตัดไว้หรือเปล่า เออเอ้าฝากช่องทางติดตามด้วยฝากติดตามช่องไมเคิลเบิร์นด้วยซึ่งเทปนี้ on เนี่ยเชื่อว่า launch ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็ติดตามเขาใน Facebook กับ IG ส่วนตัวก่อน
ไอจีได้เลยครับ
ไมเคิลเบิร์นนะ search ภาษาไทย
สนุกแน่นอน
ขึ้นเลย
ต้อง บอกเจก็ต้องออกรายการผมด้วย
มาดิเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวไปกับอาจารย์กุ๊กเลยเอาให้แม่งคลั่งไปเลย
ได้เลย สนุกแน่
ตามนี้ฝากด้วยนะติดตามด้วยกับไมเคิลเบิร์นที่ขอบคุณจ้าไมเคิลเบิ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ร์นขอบคุณจ้าเอากดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำหน้าตัวนี้กับเล่าเท่าที่จำได้ทุกวันพุธ 6 โมงเย็นของเจ้าอวยพรนะจ๊ะ ไปเว้ย
เว้ย